ข้อสองนะครับ ข้อสองมาดูโจทย์กันนะครับ จงถามว่าข้อนี้สมเหตุสมผลหรือไม่นะครับโดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ถ้ามาแนวนี้ เจอในข้อสอบต้องวาดทันทีถ้าไม่วาดไม่ได้คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือวาดแผนภาพ เวนออยเลอร์นะครับขั้นที่หนึ่งวิธีการทำให้เรามาดูเหตุก่อนแล้วก็วาดเลย วาดรูปข้อนี้มีเหตุกี่ข้อ สองข้อเหตุข้อที่หนึ่งเขาถามว่า นักเรียนที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์บางคนชอบเรียนภาษา อังกฤษนะครับแบบนี้มีวงกลมกี่วง อ่าวงกลมวงแรกคือนักเรียนที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์วงกลมอีกวงหนึ่งคือวงที่สองก็คือชอบเรียน ภาษาอังกฤษนะครับเจอคำว่าบางคน วงกลมสองวงจะซ้อนกันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นวงกลมทางซ้ายมือนะครับ อ่านักเรียน ที่ชอบ เรียน คณิต อันนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับทางซ้ายคือชอบคณิตทางขวาคือชอบอังกฤษนี่คือเหตุข้อที่ หนึ่งต่อมามาดูเหตุข้อที่สองเหตุข้อที่สองเขาบอกว่านักเรียนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ บางคน ศิลปะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแบ่งสีนะครับถ้าคณิต อ่ะคณิตสีฟ้านะครับ ภาษาอังกฤษ ตัวนี้ สีม่วง อ่ะต่อมาอีกอันหนึ่ง อังกฤษบางคนชอบศิลปะนะครับเพราะฉะนั้น อ่านี้ก็ได้นะครับ อ่ะ นี่คือเหตุข้อที่ สอง ต่อมาวาดเหตุเสร็จแล้วมาดูอะไร ดูผล ผลบอกว่านักเรียนที่ชอบเรียน คณิตศาสตร์บางคนชอบศิลปะนะครับ ความหมายก็คือคณิตตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่ อ่า อันนี้ คณิตสองจุดนี้นะครับ มันอยู่ซ้อนกับศิลปะไหมครับ ไม่ ถ้าถามว่าจะให้แรงเงาแรงเงาได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำนี้ตอบเลย ไม่ อ่า ไม่สมเหตุสมผล อ่ะ ต่อมานะครับ มาไล่ดูข้อสามต่อ ต่อไปเป็นข้อที่สามนะครับ ข้อนี้ มีเหตุสี่ข้อนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เรามาดูเหตุนะครับ เหตุข้อที่หนึ่งเหตุข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าไม่มีผู้ป่วยในโรงพยาบาลคนใดใส่ขา เทียม อ่าถ้าแยกวงกลม ต้องดูเซตก่อนนะครับ ไม่มีผู้ป่วยในโรงพยาบาลคนใดใส่ขาเทียม แสดงว่ามีสองเซตนะครับ วงกลมกี่วง สองวง วงกลมวงแรกก็คือผู้ป่วยในโรง พยาบาล อ่า วงกลมวงแรกก็คือผู้ป่วย ผู้ป่วย ใน โรงพยาบาล อ่า นี่คือวงกลมวงที่หนึ่ง อีกวงกลมวงหนึ่งคือวงที่สอง ก็คือ ใส่ขาอะไร ใส่ขาเทียมนะครับ แสดงว่าสองวงกลมนี้มันอยู่ด้วยกันไหม ไม่ใส่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นวงกลมวงที่สองก็คือใส่ ใส่ขาอะไร ขาเทียม เพราะฉะนั้นวงกลมสองวงนี้มัน แยกออกจากกัน เพราะคำว่าอะไร ไม่อะไร ไม่มีทั้งคู่นะครับ นี่คือเหตุข้อที่ หนึ่งอ่า เดี๋ยวผมจะมาแยกแบบนี้นะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เหตุมีกี่ข้อ สี่ข้อ ตอนนี้เราทำข้อแรกได้แล้ว อ่าติ๊ก อ่า เหตุต่อมา ข้อต่อไปคือเหตุข้อที่ สอง เหตุข้อที่สองก็คือผู้ใส่ขาเทียมทุกคน เป็นผู้พิ เป็นผู้พิการนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเจอคำว่าทุกคนจะกลายเป็นวงกลมวงเล็กอยู่ในวงกลมวงใหญ่ วงกลมวงเล็กคือใส่ขา ขาเทียม เพราะฉะนั้นวงกลมวงใหญ่คือผู้ อ่าผู้พิการ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุข้อที่ สอง ต่อมาเรามาดูเหตุข้อที่ สามเหตุข้อที่สามบอกว่าผู้ป่วยในโรงพยาบาลบางคน เป็นผู้พิการอ่าผู้ป่วยในโรงพยาบาลสีฟ้า นะครับ ส่วนผู้พิการสีอะไร สีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามันบางอะไร บางคนแสดงว่าผู้ป่วยในโรงพยาบาลกับผู้พิการต้องอยู่ทำไมกัน ซ้อนกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยในโรงพยาบาลกับผู้พิการวงกลมมันจะต้อง ซ้อนกันแบบนี้นะครับอ่า อันนี้คือเหตุข้อที่ สามต่อมามาดูเหตุข้อที่ สี่เหตุข้อที่สี่บอกว่านายกเป็นผู้ป่วยใน โรงพยาบาลนะครับนายกถ้าเป็นชื่อคนให้ใส่ ใส่จุดนะครับ ใส่จุด อ่ะนี่นายก นะครับนายกอยู่ได้กี่ที่ อ่านายกอยู่ได้สองที่นะครับ นี่คือเหตุข้อที่ ที่สี่นะครับเมื่อเราวาดเหตุเสร็จแล้วให้เรามาดู มาดูผลนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับอ่ามาดูที่นายก ผลเขาบอกว่านายกเป็นผู้อะไร อ่านายกต้องเป็นผู้พิการนะครับเพราะฉะนั้น นายกมีอยู่สองคนมาดูคนนี้ก่อนนายกตรงกลางเป็นผู้พิการใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ติ๊กถูก นายกทางซ้ายมือ คนนี้เป็นผู้พิการไหม ถ้าไม่ใช่ก็กาผิดนะครับอันนึงถูกอันนึงผิดแบบนี้ขัดแย้งไหมครับ ขัดแย้งให้ตอบว่าอะไร อ่าคำตอบคือไม่ สม เหตุ สมผล อ่ะตามนี้นะครับข้อหก อันนี้ก็ข้อสอบมิดเทอมข้อที่หกนะครับตามนี้เลย